ก็มาหาแฟนก็แฟนก็เล่นด้วยครับ ก็เลยซื้อไว้ซื้อไว้เวลามาคอนโดครับ
อ๋อแฟนเล่นด้วย ว้าไปไปซ้ายเลยครับอันนี้ซ้ายเลยไม่ต้องถามเยอะละ
โอเคครับขอบคุณครับ
เห็นแม่ <laughs> กูไปให้ไปปุ๊บเลยกูบอกไปเลยไอ้เหี้ยซื้อคอนโดให้เมียด้วยแล้ว
น้องที่
มาดูกิจการที่บ้าน
ทำงานอะไร
มาช่วยแม่ดูร้านทองครับ
<laughs>
อ่ะผมชื่ออัปเปอร์ครับอายุสามสิบอาวุธมีไม้บวกมีดแล้วก็ปืนบวกสี่
อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุสามสิบครับสามสิบ
อ่า
แล้วก็มีปืนบวกสี่ เอ็ม เค เอ็ม เค ทู ครับ
อ่าครับผม
เวลาเล่นก็ตั้งแต่สามสี่โมงบ่ายสามสี่โมงแล้วก็ยิงยาวได้ครับ
อ่ะอันนี้อันนี้อะไรนี่
เพราะว่าทำธุรกิจที่บ้าน
มามาป่วนเนาะ ตอน
อันไอคนนี้เหรอครับผมไม่รู้ครับน่าจะน่าจะเลือนมั้งครับพี่
ป่วน อ๋อโอเคโอเค
อ่าเออขอใหม่อัปเปอร์
ใช่ครับผม
อ่าต่อเลยครับ
ครับอาวุธก็มีไม้บวกมีมีดแล้วก็
มีด ปืนบวกสี่
ปืนบวกสี่ เอ็ม เค ทูใช่ครับ
เอ็ม เค ทู อ่ะ
ครับผมแล้วก็เล่นอยู่แก๊งโตเนี่ยครับ
อืม
ครับ
แล้วคอมมาครับคอม
คอม ไอ ห้า สิบสองครับแล้วก็สามศูนย์หกศูนย์แรมสามสองครับ
ถ้าแก๊งโตนี่มีคนออกนี่ออกตามไหม
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
โอเค
คุยกันแล้วครับ
กลัวแบบมาปุ๊บมาแบบสี่ห้าคนออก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 กันหมดไง
อ๋อไม่ครับไม่คุยคุยกันเรียบร้อยแล้วเรื่องนี้
โอเคครับโอเคไปไปซ้ายเลยก็ได้ครับอันนี้คนโต
ครับผม ครับ
<clears throat> สวัสดีครับชื่อมิลเลอร์ครับอายุยี่สิบสาม
อืม
สเปคคอม ไอ ห้า เจ็ดสิบสี่ สี่ศูนย์หกศูนย์แรมสามสองครับ
ครับ
แล้วเวลายี่สิบสี่ครับเอ่อมีวันพฤหัสไม่มีเรียนถึงตอนเที่ยงครับไม่เสียเวลาแก๊ง
วันพฤหัสเรียนวันเดียว
ใช่ครับจะจบแล้วครับมันไม่มีอะไรแล้วครับ
มีสล็อตว่างไหมครับ เฮียต้องลั่นเท่าไหร่เข้าได้ครับ
บางทีก็ออนไลน์
คอมแรงมีเวลา
อ๋อเอามึงลั่นมาโชว์ดิหมื่นหนึ่งกูรับมึงเลยเรียนวันพฤหัสเดียวขอขอขอมาอีกทีได้ไหมโทษทีอ่ะ
ได้ได้ได้ครับเออเรียนวันพฤหัสวันเดียวครับ
เออ
เออเรียนแค่ตอนเก้าโมงถึงเที่ยงครับไม่ไม่เสียเวลาแก๊งผมไม่นอนไปอยู่แล้ว
แล้วแล้วแล้ว อันนี้คือเรียนอะอะไรอ่ะทำไมมันถึงเรียนวันเดียวอ่ะ
มมหาลัยครับมหาลัยครับมันเหลือตัวเดียวแล้วครับผมเรียนมาเหลือตัวเดียวก็เรียนตัวนี้จบก็จบแล้วครับ
อืม
ใช่ใช่
แล้วแล้วก่อนหน้านี้เล่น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 เมืองเมืองไหนมาก่อนนะ
ก็ยี่สิบสี่ เออผมเล่น Star Roleplay แล้วก็พวก training อะครับเล่นมานานแล้ว
อยู่แก๊งไหน
เออเป็นไม่มีแข่งครับเล่นประชาชนใช่ใช่
ประชาชน โอเคแล้วทำไมถึงอยากเข้าอะครับ
มาหาเล่นแข่ง เอออยากเล่นแก๊งมากเลยครับมีไฟมาฟาร์มมามีห้าร้อยโลฟาร์มมาทั้งวันแล้วครับ
โอ้โอเค เป็นภาระคนอื่นไหมถ้าเราไม่มีอาวุธอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมผมให้แบบว่าสมมุติคุยกันจบเนาะผมบอกว่าคนที่ไม่มีอาวุธอะต้องไปฟาร์มแบบ
ไม่ไม่ ครับ
อ่ะผมอยากได้อีกห้าวันอย่างเงี้ยห้าวันอะต้องมีพวก dagger
ครับ
อ่ะ
ก็ฟาร์มตามสั่งเลยครับ
คิดว่าทันทำทันไหมห้าวัน
คิดว่าทันครับผมฟาร์มตลอดอยู่แล้วตั้งแต่เช้า อันประมาณตีสี่ตีห้า
โอเค ได้ครับได้ได้ลองไปหาพี่เปาดูครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับพี่
อืม
ชื่อทอยครับอายุยี่สิบเจ็ดครับพี่
อืมอันนี้มาจากโตใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะต่อเลย
อาวุธอาวุธมีไม้บวกครับสวิตช์เบสแล้วก็สนับบวกสามมาเชบวกสามแล้วก็ปืน เอ็ม เค ทู พัทครับบวกสี่
อ๋ออาอาอายุยี่ยี่สิบเจ็ด
ใช่ครับ
เอาทำไมทำไมมาถึงอยากเข้าหรือว่าโตพามาเลยมาพร้อมโต
อ๋อผม ผมชอบครับ
ชอบ
ครับ มาด้วยกันครับพี่
ไปด้วยกันไหมเนี่ย
ไม่ไม่ครับไม่ไม่
อ๋อ
อย่างอย่างที่พี่อัพบอกเลยครับว่าคุยกันแล้ว
โอเคครับได้ได้ครับ ไปไปไปซ้ายเลยครับ
ครับ
อันนี้น่าจะรวยอันนี้น่าจะขยันมีหมูด้วยหมูแพง
สวัสดีครับตอส
ฮะ
อ่าชื่อเฟสครับ
ครับ
อายุยี่สิบแปดเข้ายี่สิบเก้าครับ
ครับ
อ่าเวลาเล่นมีตลอดครับเพราะว่ามีธุรกิจส่วนตัวครับ
ครับ
อาวุธยังไม่มีแต่ก็อัดกาชาตามได้ครับ
ได้ได้ครับแล้วก็ฟาร์มด้วยเนาะ
ได้ครับได้ครับ
หรือว่าไม่ฟาร์มรออัดอย่างเดียว
ถ้าให้ไปฟาร์มก็ฟาร์มได้ครับ
เออ ก็ฟาร์มแล้วอันนั้นก็แล้วแต่ครับขอแค่แบบว่ามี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 เหมือนคนอื่นนะครับแต่ว่าไม่ไม่เป็นแกะดำอะครับเข้าเข้าใจใช่ไหมอ่าโอเค
เข้าใจครับเข้าใจครับ
แล้วแล้วคอมอะครับ
คอมตอนนี้อ่ามาหาแฟนอยู่คอนโดครับก็เลยเข้าคอมของแฟน
อ๋อ
แต่เปิดดูแล้วครับเมื่อกี้คอมของแฟนก็ i ไอ ห้า Gen สิบสามครับ
ซื้อให้แฟนเหรอ
อาร์ ที เอ็กซ์ ก็มาหาแฟนก็แฟนก็เล่นด้วยครับก็เลยซื้อไว้ซื้อไว้เวลามาคอนโดครับ
อ๋อแฟนเล่นด้วย ว้าไปไปซ้ายเลยครับอันนี้ซ้ายเลยไม่ต้องถามเยอะละ
โอเคครับขอบคุณครับ
เย็ดแม่ <laughs> กูไปให้ไปปุ๊บเลยกูบอกไปเลยไอ้เหี้ยซื้อคอนโดให้เมียด้วย
น้องที่มาเทศพูดเลย
สวัสดีครับ
ครับ
จะเติมเท่าไหร่พอดีพี่กำลังจะมิทติ้งที่พัทยา
เอ่อชื่อชื่อตีครับอายุสิบเจ็ดไม่เรียนครับคอม
พ่อมันก็ไม่มีนะ
ไอเจ็ดสิบสี่ครับการ์ดจอสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์
เอาเอาใหม่หน่อยเอาใหม่เสียงไมค์เราแบบอึ้มเลยอ่ะขอใหม่หน่อย ขอ
เอ่อชื่อตีครับอายุสิบเจ็ดไม่เรียนครับ
อ่า
คอม ไอ เจ็ด ครับ เจนสิบสี่
อ่า
การ์ดจอสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แรมสามสองครับ
อืม
เพิ่งเข้ามาครับยังไม่มีอาวุธครับ
ครับ มาจากเมืองไหนอะ
เอ่อสตาร์สตาร์อาร์พีครับ
อยู่แก๊งอะไรสตาร์พี
เป็นประชาชนครับตอนนั้นกำลังหาแก๊งเข้า
ไม่มีโอ้โหอันนี้ไม่มีอาวุธเลยแล้วเราเราไม่ได้เรียนด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับมาดูกิจการที่บ้าน
แล้วทำงานอะไร
มาช่วยแม่ดูร้านทองครับ
<laughs> แล้วแล้วความแรงไหม
ก็ได้อยู่ครับพอพอได้อยู่
ตอนนี้วิ่งวิ่งวิ่งเท่าไหร่ดูให้พี่หน่อยดิ
ดบโดนครับ ตอนนี้วิ่งประมาณแปดห้าเก้าสิบครับ
ก็คือไม่มีอาวุธแต่ตามคนอื่นทันใช่ไหม
ใช่ครับตามได้ครับ
ชัวร์ไหมครับ
ชัวร์ครับชัวร์
หรือว่าเข้ามาเล่นๆแล้วก็แล้วก็ไปเนี่ย
ไม่เล่นครับไม่เล่นจริงจังครับ
อันนี้ก็คือจริงจัง
ใช่ครับ
ก็คือเล่นสตาร์อีกอันหนึ่งมาก่อนแล้วก็เป็นประชาชนไม่ได้อยู่แก๊ง
ใช่ครับใช่
อ๋อ เออโอเคซ้ายเลยน้อง
ขอบคุณครับ
<laughs> อย่าไปตัดลงติ๊กต็อกนะไอ้สัส
สวัสดีครับพี่ต๊อดได้ยินผมไหมครับ โอเค
ครับ
อ่าชื่อเจคอบครับอายุยี่สิบครับ
ผมเข็นผักอยู่ตลาดไทยได้วันละสามร้อยห้าสิบโบนัส
อ่าไม่ได้เรียนครับมีเวลาว่างครับ
เจคอบ
ถ้าทำรอบห้าร้อยห้าสิบ
ใช่ครับพี่
ต่อวัน เรื่องฟาร์มและความ
โอเคครับ
สเปคคอมก็ Ryzen ห้า
อ่ะ
ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ครับแล้วก็การ์ดจอสามศูนย์หกศูนย์ครับ
ครับ
แรมสิบหกครับ
อ่ะ
ครับ
แล้ว เล่นที่ไหน
เล่นดาวกับหกสิบสี่ครับดาวมีไม้มีดครับ
มาก่อนมีอาวุธไหม
ดีด้าจัดเลยนะ
อ่ะ
พอรู้ว่าลูกร้านทองห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช่ครับที่นี่มีปากหลามครับเคยมาขอเข้ารอบหนึ่งครับ
อ่ะ
นานแล้วครับ
เรื่องเวลาครับเวลา
เวลายี่สิบสี่แล้วพี่
ยี่สิบสี่ชัวร์เหรอ
ใช่ผมไม่เคยมีประวัติอะไรแบบ
แล้วทำไมถึงอยากเข้าอ่ะ
ไม่เมืองไม่เข้า
เรื่องมันเนี่ย
ผม ถ้าย้อนไปตั้งแต่แรกผมก็อยากเข้ามาตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบ
อ๋ออยากเข้าอยู่แล้ว
ใช่
สเปคคอมไม่ต้องเงินหนาซ้ายเลยซ้ายซ้าย
แรกๆเลยแล้วผมก็แบบ มันฟาร์มไม่ไหวครับที่นี่แบบมันเปิดนานแล้วแบบฟาร์มยากมากแล้วผมก็ไปเล่นเมืองใหม่ๆที่มันเปิดใหม่ครับ
อ๋อมันฟาร์มยากเหรอปัจจุบันนี้มันฟาร์มง่ายนะ
ใช่ ไม่ไม่ถ้าเปิดใหม่ผมว่ามันฟาร์มง่ายแต่ไอตอนนั้นที่ผมมาเข้าแบบฟาร์มยากจัด
ถ้าอัดกาชาอย่างเดียวก็เข้าทางตะเลยแหละ
อ๋อ
ใช่ครับพี่
ก็คือตามตามทันเนาะยิ่งไม่มีอาวุธ
ทันพี่ย้ายมันย้ายของจากดาวได้ไม่ใช่เหรอครับพี่
ผมเกลียดสตรีมเมอร์หิวเงินมากเลยครับ
ใช่ใช้ได้ใช้ได้
ใช่ใช่ครับ
ทำได้
อยากเตะมากมันแต่ไม่ใช่พี่นะครับ
โอเคโอเคน้อง
ตอนนี้เฟรมวิ่งหนึ่งร้อยครับ
โอเคครับโดเนทโอเคครับ วิ่งเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยครับ
อืม โอเคไปซ้ายเลยอันนี้บูทไหมเนี่ย
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
ต้องถ่ายหลักฐานให้พี่เปาดูด้วยนะ อย่าไป
ได้ครับ
โกหกนี่ไปเลยนะ
ได้ครับได้ครับพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อฟินิกซ์ครับ อายุสิบเก้าครับ การ์ดจอสามศูนย์หกศูนย์ครับ ไอ ห้าครับ
สามศูนย์หกศูนย์ไอห้า
ครับ
แรมอ่ะ สามสอง
เออสิบหกอ่ะ
โอ้สิบหกเลยเหรอ
เอ้ยแป๊บหนึ่งนะครับ
สิบหกเหรอ
เดี๋ยวผมเปิดดูแป๊บหนึ่งครับ
สามสองคิดว่าดีแล้วเนี่ยโอ้โหสิบสี่แม่งยิ่งดีอ่ะอันนี้สิบหกเนี่ย
สาม สามสิบสองครับ แป๊บหนึ่ง
อ่า
ครับ เวลาเล่นตั้งแต่ หกโมงเย็นยันตีเอ้ยตีห้าหกโมงเลยครับ
อ๋อเรียนไหม
เลิกเรียนแล้วครับ
อะไรเนี่ย ชุบเหรอ เลิกเรียนแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วทำงานอะไรอ่ะ
ประมงครับออกเรือครับที่บ้านออกครับแต่ว่าผมอยู่บ้านครับ
อ๋อพ่อแม่พ่อแม่ออกเราไม่ออก
ครับใช่ครับ
อายุเท่าไหร่นะ
สิบเก้าครับ
พ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่ออกเราไม่ออก
ใช่ครับ
ที่ไหนอะ
ที่ไหนคือยังไงครับ
ไม่ประมงอยู่ที่ไหน
อ๋อเพชรบุรีครับ
อืม โอเค อันนี้อันนี้อันนี้ได้อันนี้ไป
ไปซ้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้คือตามอาวุธทันชัวร์นะ
ชัวร์ครับมีมีของที่ดาวด้วยครับ
เออมีลั่นไหมมีลั่นไหม
มีครับมีมี
โอเค วันนี้แสดงว่านี่รู้
ครับ
สวัสดีครับชื่อกิตครับอายุยี่สิบเก้าครับ
อืม
คอม ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอฟ ครับแล้วก็การ์ดจอสี่ศูนย์หกศูนย์แรมสามสองครับ
ครับ
มีมีเวลาเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
มามาจากแก๊งอะไรครับผม
แก๊งโตครับ
แก๊งโต โอเคมีอาวุธที่นี่ไหมมีมีเนาะ
อ่าตอนนี้เหลือแค่ฉลามครับเพราะว่าที่บอกว่าโดนดีตัวมารอบหนึ่ง
อ๋อโดนรีตัวโดน เพิ่งกลับมาเล่นเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือหลังจากโดนดีตัวแล้วโดนปลดปุ๊บแล้วก็ พอโดนปลดก็มาขึ้นฉลามปุ๊บ
ก่อนก่อนรีมีอาวุธอะไรครับ
ก็รีมีไม้มีปืนครับ
โอเคอันนี้ตามทันเนาะ
ทันครับทัน
โอเคครับไม่ไม่ต้องถามอยู่แล้วเอาไปถ่ายให้พี่เปาดูให้หน่อยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ต๊อดผมชื่อเด็กดีครับนามสกุลนักล่ารอยยิ้มครับพี่
คนเก่าๆพี่ไม่รับครับ
อ่าตอนนี้อายุสิบหกครับ
อาวุธ
ปัจจุบันไม่ได้เรียนต่อแล้วครับ
มันครบแล้วมันไม่ค่อยเติมเน้นรวยจ่าย
คอมสเปค
แป๊บนึงแ
จบ
เป็นครับ
ป๊บนึง คนเก่าพี่ไม่รับเอาอาวุธเราไม่ค่อยเติมเน้นรวย
ครับพี่
ไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ยมึงโดอะไรมาให้กูเนี่ยกูไม่เอาไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวเลยมึงโดมาทำไมแบบเนี้ย โอ้โหดูแม่งโดมาดิไอ้เหี้ยเหมือนกูหิวอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ แม่งพี่ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ
ได้ได้ครับได้
ไอ้คิงไปไหนวะ ไอ้คิงไปไหนวะ หนึ่งนะ
ลูกชายเจ้าของธุรกิจซักรีดหยอดเหรียญยี่สิบบาท สองตู้หน้าปากซอยพอมีโอกาสไหมครับ หลังๆมีแต่ลูกเจ้าของธุรกิจเข้าทางตัดเลยซ้ายเลยน้อง
แป๊บนึงนะครับผมตามเฮียหมัดอยู่ ไอเฮียหมัดอะมันชอบแซวผมเว้ยนั้นมันบอกว่านั้นรับเลยรับเลยรับเลยนั้น <laughs> มันแซวผมอ่ะดูมันดิ อ่ะพี่มาแล้วต่อเลยน้องอ่ะเอาใหม่
ครับ อ่ะ ชื่อเด็กดีครับพี่นามสกุลนักล่าระยิมครับ
จากหนึ่งหมื่นเหลือ
อืม
ปัจจุบันอายุสิบหกครับไม่ได้เรียนแล้วครับ
หนึ่งพันได้ไหมครับ อยากเข้าแก๊ง
อืม อายุเท่าไหร่นะ
อ่า อ่ะอายุสิบหกครับไม่ได้เรียนแล้ว
ไม่ได้ครับหนึ่งหมื่นเท่านั้นไม่ได้เรียนแล้วอายุ
สัมภาษณ์ความเป็นไปได้เสร็จ
ครับอายุอายุสิบหกครับเพราะ
อ่ะ
รบกวนยืนยันช่องทางทางการ
อ่าผมเคยบวชเรียนมาก่อนครับเลยเลยจบ
บวชเรียนมาก่อน
เงิน
ไปนานแล้วครับใช่ครับบวชเรียนมาสามปีครับ
และหลักฐานที่ช่องซ้ายได้เลยครับ
อืม
ครับแล้วก็อ่าปัจจุบัน อ่าอายุสิบครับ
พอแล้ว มีวุฒิไหม
อะไรนะครับ
มีวุฒิอะไรไหม
อ่าอาวุธไม่มีครับอาวุธไม่มี
แล้ว
แต่ว่าเรื่องดันอาวุธไม่มีปัญหาเลยครับ
ทำไมเหรอครับ
ผมก็เคยฟาร์มที่ตอนอยู่ซิกซิกที่สวิตผมสองเดือนผมมีไม้มีดปืน
อ๋อ
หมดเลยครับ
อ่ะหลังก่อน
มีปากหลามพิษเลยครับได้ได้ครับได้
หลังก่อน อ่ะลุงอ่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเดย์ครับ อายุสามสามครับ
อืม
คอมสเปค Ryzen เก้าครับ ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ครับ การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที ครับ
อืม
แรม หกสิบสี่ ครับ
โอ้โหย ลุงเล่นเมืองไหนมาก่อนไหมครับ
คอม ไอ เก้าหนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์
อาเทนาทาวครับ
เค
อ๋ออาเทนา
แรมหกสิบสี่เจ้าของร้านทองอายุ
ทำไมลุงอยากมาเข้าแก๊งนี้อ่ะ
สามสิบ รับไหมครับ
ลองลองมาเปลี่ยนเล่นแก๊งดูครับ
รับครับรับครับ
เป็นตำรวจที่นู่น
อ๋อเป็นตำรวจที่นู่นอยากลองเล่นแก๊ง
ใช่ครับ
เรื่องเวลาลุงอ่ะ
ไม่เคยเล่นแก๊งครับ ยี่สิบสี่ครับ ว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
สุดท้ายคนที่
อืม
สกิดได้ตลอดครับ
พี่คัดไปทางซ้ายวัดกันอีกที ใครรวยกว่ากันได้เข้าเด้อน้อง
ทำ
<laughs>
พี่
ธุรกิจส่วนตัวครับ
ไม่ใช่นะ
หิว
อะไรนะลุง
ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
อ๋อส่วนตัว
ที่จริงพี่แค่อยากรู้ว่าที่บ้านพวกเองทำอะไรกันเฉยๆน้อง
ลุงสามารถขึ้นของอะไรได้ด้วยตัวเองเนาะ
ครับผมได้ครับ
มาบอกสเปคคอมทำไม
ลุง ลุงรู้จักลั่นไหมครับ
ก็รู้ครับ พอรู้ครับ
อ๋อก็คือไม่เป็นภาระคนอื่นนะลุง
แน่นอนครับ ไม่เป็นอยู่แล้วครับ
มีหลักฐานประกอบคอมที่อีกเว็บสามแสนกับสเตท
โอเคครับ คอมแรงเนาะ
หน่อยครับ
เมนต์เงินฝากสิบล้านรับไหมครับ
อืมอืมอืมรับครับรับ โอเคครับลุง
อันนี้อันนี้อันนี้เข้าแถวผมหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะนับว่ากี่คนแล้ว
ก็คือเล่นเป็นตำรวจมาแต่ก่อนเลยก็คือ ยังไม่เคย
ครับ
ยังไม่เคยเล่นแก๊งก็คือครั้งแรก
แถวละห้าเหมือนเดิม
ครับผมใช่
โอเค แจ๋วแจ๋ว ซ้ายเลยลุง อันนี้รู้ไปซ้ายเลย
ครับ
เออสองแถว
เขาไม่แนะนำตัวเหรอ
เออสองแถวก็ได้
ขอแนะนำมาแนะนำก็หน่อยก็ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา
แป๊บนึงครับ แต่แต่มึงต้องมาหกโมงทุกวันนะถึงตีสอง
โอ้หกโมงหกโมงเย็นนะนะจนถึง
เป็นเจ้าเว็บ
ใช่
ตีสองอะนะพี่
รับไหมครับ
ทำได้ไหม
ทำทำได้ทำได้ทำได้
เอาชัวร์ๆนะโดนลำนะ
แต่ชัวร์มีอาวุธด้วยผมไปตีอาวุธมาแล้ว
มึงมึงต้องทำให้ได้นะไม่งั้นโดนลำนะ
ฟาร์มมือไปหลังลูกเจ้าของธุรกิจไส้เลยน้อง
ไข่กระเบี้ยวแต่มันเล่นโลอีกโลนึงแล้ว บอกโดนโดนหมอ
มีไม้มีด
อะไรนะครับ
ยี่สิบสาม
กี่คนแล้วก็เป็นนึงครับ
เหลืออีกหกคนพี่
อ่าโอเคไอ้นี่ด้วยนะ
ไหน ถ้างั้นเหลือห้าพี่
อ่าเหลือห้าโอเค อืมพูดเลย
ครับชื่อคิมครับอายุยี่สิบสามมีไม้มีด เวลาเล่นครับ
บอกคัดสามรอบรอบที่สามนี่คือลั่นหน้า stream
อะไรนะครับขอดังๆหน่อยได้ไหมครับพี่
ครับ
เกือบยี่สิบสี่
หมอจัด
อายุยี่สิบสี่
ไม่ใช่ไม่ใช่อายุผมยี่สิบสามแต่ว่าเวลาเล่นผมเกือบยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่อ๋อ
วันอังคาร
อ๋อเรียนเหรอ
ใช่ครับวันอังคารตอนเช้ามีเรียน
อ๋อที่เป็นหัวแก๊งโตใช่ไหม
ไปแอบฟังมาครับพี่เปาไม่ได้เช็คสเปคคอมแต่เช็ค statement ธนาคาร
พ่อมึงอะไม่มีหรอก
ลูกพี่นิ่งทำไมนี่
ไม่
ลุ้นอยู่นี่
ลุ้นอะไร
อ่ะลุ้นดิ
ไม่ใช่มาพาแก๊งโตแล้วก็พาแก๊งโตออกใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับคุยกันแล้วว่า อ่า ใครอยู่ก็ได้อยู่ใครไม่ถ้าเขาเอาใครก็เอาแต่ว่าเวลาออกก็ไม่ไม่ไปพร้อมกันอ่ะผมเข้าใจลูกพี่อยู่
อืมอืมอืม โอเคครับไปไปหาน้องๆจะได้ไปอยู่กับน้องๆด้วย
ขอบคุณครับ
ใครอยากเข้าโชว์เหลือๆไว้นะครับ
อัปเดตใหม่
รับหมดพี่ชอบเผื่อ
ไอคนไอไอนี่ไอนี่ไม่ใช่นะไอนี่ไม่ใช่นะ
อะไรครับผมคัดมาครับ
โอ้ไอโดนไอเหี้ยไอโดนมาเล่นด้วยเหรอน้อง
ใช่ครับผมว่างครับว่าง
ว่างเหรอ เอาดี
ๆต่อไปคัดรอบสุดท้ายวัดเงินในบัญชีว่ามีกี่บาทพร้อมลั่นก้าชาเท่าไหร่
ๆเอาดีๆแป๊บนึงนะเองเองว่างเล่นเหรอ
คอมคอมผมแรง
เป็นเจ้าของ
โอ้อันนี้มาปั่นละไม่ใช่ละ
เดี๋ยวผมไปส่งผมไปส่งให้แกครับเดี๋ยวผมไปส่งให้แก
ไอเดี๋ยวไปรอตรงนู้นก็ได้ครับเดี๋ยวมันงง
เป็นเจ้าของเว็บรับไหมครับรับครับรับรับ เว็บไม่ใช่เว็บพนันนะ
คอมแรง
ผมครับห้าร้อยของครับของครับ
แต่ถ้าลูกเจ้าของธุรกิจไส้เลยน้อง
เฮ้ยพอก่อนดูนี่พอก่อน อ่ะต่อเลย
อ่าชื่อไดโก้ครับ
ชีวิตไม่มีอะไรเลยว่างไปวัน
อะไรนะครับ
แต่ที่บ้านจ้างให้หายใจเดือนละเก้าหมื่นรับไหมครับ
อายุยี่สิบสาม
ใช่ครับ
ตรงไหนครับ
อ่าการ์ดจอสามศูนย์เจ็ดศูนย์ ที ไอ ครับแล้วก็ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย
เขาบอกว่าไปยืนกับเพื่อนๆนะครับก็เลยมาตรงนี้
อ่าแล้วแล้วตอนนี้วิ่งเท่าไหร่
วิ่ง เก้าสิบแปดห้า
วิ่งเก้าสิบถึงแปดสิบห้า
ครับ
เล่นเมืองไหนมาก่อนนะ
เล่นแพชชั่นครับ
แพชชั่น
โอเค
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เล่นแพชชั่น แล้วที่นี่เมืองแรกเหรอ
ลุงเขาไปผิดทางครับ
ลุงไหน
เล่นแก๊งด้วยครับ
เอ้ย อ๋ออ๋อลุงนะเอ้ยเอ้ยขอบคุณหนึ่งร้อยครับน้องเอ้ยไปตามลุงแกมาดิแกไปไหนอะบอกแกไปสายไอ้ลุงงอกอะ
ลุงงอกโอเค
อ่ะพูดต่อเลย
อ่าเล่นแก๊งที่แพชชั่นครับเคยเล่นแก๊ง
อ้าว เขาบอกชี้ชี้มาตรงนี้มาอยู่เพื่อนๆตรงนี้เนี่ยก็มายืนตรงนี้
อ่ะต่อเลยต่อเลย
อืม
โอเค
อะไรอ่าเวลาเล่นก็
เงินมาชิดซ้าย
อืม
หกโมงครึ่งจนถึงตีหนึ่งครับถ้ามีสต็อก
หกโมงครึ่ง
ใช่ครับ
หกโมงครึ่งจนถึงตีหนึ่ง
ถ้า ครับ
ได้ครับ
ถ้ามี story ก็ลากยาวได้ครับ
อ๋อทำแล้วทำงานเหรอหรือว่าเรียน
แต่ถ้า ใช่ครับทำงาน
ทำงานเกี่ยวกับอะไร
ทำงานที่บ้านครับธุรกิจที่บ้าน
อ๋ออยู่ที่บ้าน
ครับผม
ทำไมมันเล่นได้แค่ถึงตีหนึ่งอ่ะ
อืม
ครับครับโอเค
นอนครับนอน
โอ้โห
ตื่น
เพราะว่างานงานแก๊งมันเลิกตีสองอะมันปรับได้ไหมเปลี่ยนจากตีหนึ่งเป็นตีสอง
อ่า ได้ครับได้ได้ได้
เคยอยู่โอริโอตอนนี้ข่าวเริ่มเงียบแล้ว
ได้ชัวร์ไหมลองลองถามพ่อกับแม่ก่อนไหม
แรงแน่นอนรับไหม
กลัวเข้ามาแล้ว
ได้ชัวร์ครับมันมันเป็นงานของตัวเองครับ
ครับ
ได้ครับทำได้
ทำธุรกิจส่วนตัวเหรอ
ครับผม
ถามได้ไหมเกี่ยวกับอะไรครับ
อ่า
ขายขายไปนิน
แป๊บหนึ่งบาสแป๊บหนึ่งน้องแป๊บหนึ่งอะไรนะครับ
ยูทูบ ครับ ยูทูบ
อ๋อทำ ยูทูบ ก็คือ หลังตีสองก็คือไปนอน
ครับผม
มันทำอะไรวะ YouTube
story ก็ลากลากยาวได้ครับถึงครับถึงเช้าได้
มีอาวุธไหม
อ่าเพิ่งเข้าเมืองมาเลยครับ
อืม ถ้าถ้าสมมุติว่าอ่า ตามของเพื่อนไม่ทันอ่ะถ้าเราไม่มีกำลังทรัพย์เราก็ต้องขยันกว่าคนอื่นถ้าไม่ไม่ขยันกว่าคนอื่นผมเอาออกนะ
ได้ครับได้ได้
พร้อมลั่นไหม
ลั่นได้อยู่ครับลั่นได้อยู่
อ่ะลั่นได้อยู่ไปซ้ายเลยครับ
ครับ
ต้องขยันนะ
สวัสดีครับ ผมมูนเนอร์ครับอายุยี่สิบสามครับที่แจ้งพี่ไว้
เหลือกี่คน
สามพี่ตอนเนี้ยรวม
โอเค
ที่แจ้งพี่ไว้คือสามโมงเป็นต้นไปครับว่างยันตีสามตีสี่แล้วแต่งานแก๊งที่พี่พูดเลยครับสเปคคอม
คนนั้นไปแล้วคนหนึ่ง
ไอ ห้า Gen สิบสองครับสี่ศูนย์หกศูนย์
ว่างตั้งแต่ไหนนะพี่ขอช้าๆหน่อย
สามสามโมงเป็นต้นไปครับพี่
บ่ายสาม
ใช่ใช่บ่ายสามครับ
อ่าถึงกี่โมง
จนตีสองตีสามจนกว่าพี่จะบอกว่าไม่มีอะไรแล้วครับถึงออก
อ่าโอเค
สเปค ไอ ห้า Gen สิบสองการ์ดจอสี่ศูนย์หกศูนย์แรมสามสิบสองครับ แล้วก็เคยเล่นที่เคยเล่นที่อาราวครับอยู่แก๊งโตครับ
อ๋อก็มากับแก๊งโตฝั่งนั้นไหมหรือคนละคนละ
ใช่ครับใช่ครับที่มากับพวกพี่ๆแล้วก็ที่ถ้าพี่ถามมาทำไมถึงเลือกมาก็เพราะว่าความฝันตรงกับพวกพี่ๆครับเลยมาพร้อมกันแต่ถามว่าออกพร้อมกันไหมไม่ครับเพราะว่าเราตกลงกันตั้งแต่ก่อนที่จะมาแล้ว
อ๋ออันนี้นัดกันมาใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่ครับมาคุยพร้อมกันครับแต่ว่าพี่ๆบอกกันไว้หมดแล้วว่าถ้าใครติดก็คือติดถ้าใครไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ
อืม มีมีอาวุธอะไรอ่ะ
อ่าไม้มีดครับรอของเทจากดาวครับ
ไม้มีดรอของเทจเราคือที่นี่ไม่มีถูกไหม
ครับผม
อืม ลองอ่ะลองดูอ่ะได้ได้ครับ อย่างที่บอกนะ ขอมีเวลา
ได้ครับ
อืม
สวัสดีครับ ชื่อปีโป้ครับ
ครับ
อ่าสเปค สเปคไอเอ้ยสเปค Ryzen ห้าห้าหกศูนย์ศูนย์ X สามศูนย์หกศูนย์ครับ เวลามีตลอด
ไม่เรียนแล้วเหรอ
ผมอายุยี่สิบเจ็ดครับ
อ๋อไม่เรียนแล้วถูกเออยี่สิบเจ็ดทำงานโอเคทำงานกี่โมง
ทำงานครับ เจ้าของธุรกิจครับ
อ๋อโอ้ซ้ายเลยซ้ายเลยคอมน่าจะแรงอยู่
ขอบคุณครับ
หนูเซราค่ะ
เอ่อ นัดจบได้ไหมครับ หยอกหยอกครับ โอเคเหลือกี่คนก็ติด
น่าจะพอดีเลยพี่
ฮัลโหลครับพี่จ๊อด
ครับ
ผมอยากมาสัมภาษณ์นะครับพี่
อืม
มีเวลาทางซ้ายคอมแรงทางขวา ลูกเจ้าของธุรกิจเข้าเลยครับ
เวลาว่างยี่สิบสี่ครับ ไม่เรียนครับ ผมมีธุรกิจส่วนตัวครับ ที่บ้านครับ
ทำอะไรอ่ะ
เป็นร้านส้มตำครับผม
อ๋อได้อยู่อันนี้ ทำพ่อกับพ่อแม่เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ ว่างว่างยี่สิบสี่เลยครับ แค่รอต่อกิจการที่บ้านเฉยๆครับ
อืม แล้วทำไมถึงอยากเข้าอ่ะครับ
ผมมีไฟในการเล่นเกมครับ แล้วก็ชอบพี่ด้วยครับ
สองอย่างเหรอ
แล้วก็อยากอยากอยากเล่นเล่นเล่นแก๊งนี้ด้วยครับ
อืม ก็ตอนนี้คือสล็อตเต็มยี่สิบห้าแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวผม recheck ให้อีกทีพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ครับพี่
มันเหลือตรงนี้
สำหรับพี่ผมรอได้เสมอครับพี่ชาย
พี่ก๊อตยังเหลือตรงนี้ด้วย ที่ที่ที่ยังยัง
โอเคแป๊บหนึ่งนะไอคนที่ไม่ผ่านนะมานี่
ครับครับพี่
อ่ะ
พี่แลนครับพี่แลน
ไม่ใช่ว่ายังไม่รับนะ แล้วก็ไอ้ส่วนเรื่องเรียนก็ไปเคลียร์ให้ของตัวเอง เข้าใจอยู่เวลาว่างหรือไม่ว่าง ไปขึ้นอาวุธอะไรให้เรียบร้อย ถ้าอยากเข้าจริงๆอ่ะ ถ้าอยากเข้าจริงๆนะวันวันนั้นถ้าคนมันขาดจริงๆอ่ะเองก็มาหาพวกพี่ก็บอกว่าเองชื่ออะไรอะไรยังไง ถ้าพี่จำไม่ได้ คนดูมันจำได้ มันก็จะรับเอง มันจะบอกพี่อีกที งงไหม ไปขึ้นอาวุธ ดันของโชว์ประสิทธิภาพตัวเองอะ ถึงไม่อยู่ในแก๊งก็
พี่ต่อครับ คนหัวน้ำตาลที่เขามาแกล้งพี่เขาชื่ออะไรนะเขา
โดนโดน
พี่แลจะเอาออก ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนหนึ่งที่เสื้อดำๆตรงเนี้ย เขาบอกเขามาหยอกพี่เล่นอ่ะ
อ๋อไอ้บอลบางบอล
ใส่ครบ
ที่
คนไหน ไอ้กาเบี้ยวเหรอ
ไม่ใช่พี่เออไอหัวน้ำตาลน่ะหัวน้ำตาลที่อยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยที่พี่บอกว่าคนนี้ด้วยอ่ะแล้วเขาบอกเขาไม่หยอกเล่นอ่ะ
อ๋อไอ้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 นี่ มันชื่ออะไรวะ ไม่ใช่บางบอล
ใส่เสื้อสีดำ
ไหนพี่ดูหน่อยดิ
น่าจะหมดแล้วครับพี่บอล
ไปไหนแล้ววะ
ไอ้ดนเหรอ
พี่ต่อครับ
ครับ
ดนดนคือคนหัวโล้นไม่ใช่
ต้องมีอาวุธอะไรบ้าง
ไปไหนแล้ววะ
มีเวลาครับอาวุธว่ากัน
พี่ตอนครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
มีอาวุธได้ไหมพี่
ผมว่ามันมีเกินมาว่ะพี่ลองนับดูเลยพี่
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
เออเราขอขอสัมภาษณ์ด้วยได้ไหมครับ
ครับ
เออผมชื่อก้าวครับ อายุยี่สิบเก้า
ลูกลูคัสใครเรียกแล้วไปตรง
อืม
เออข้ามไปดิข้ามไป
คอม ไอ เจ็ด Gen สิบสองครับ
ครับ
สี่ศูนย์หกศูนย์แรมสามสิบสองครับ
ครับ
ไม่ทำงานครับ
อ่า
มีธุรกิจส่วนตัวครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
เรียกอยู่ไหน
ครับเฮียต๊อด
ธุรกิจอะไรครับ
พี่ไม่ค่อยรับครับ
อะไรนะครับ
ไม่ใช่ไม่มีเวลา
ธุรกิจอะไร
แต่มึงไม่มีตังค์
ขายของครับ
อ๋อขายของปกติ
ใช่ครับ
โอเคแต่ตอนตอนเนี้ยสล็อตคือมันมันเต็มมันเต็มไปแล้ว
ได้ครับ
อ่า แต่ว่าคนที่ไม่ได้รับอ่ะไม่ใช่ว่าจะไม่ไม่มีโอกาสนะมีโอกาสก็คือสมมุติว่าถ้าคนมันขาดอ่ะพี่ก็จะเอาคนที่แบบว่าที่พี่พูดตรงเนี้ยเอาเข้ามาก่อนงงไหมสมมุติว่าไอ้คนที่เข้าไปแล้วอ่ะมันทำอย่างที่มันพูดไม่ได้ คนที่เข้าไปแล้วอ่ะเขาทำอย่างที่เขาพูดไม่ได้ พี่ก็เอาออก มาไม่ตรงเวลาสามครั้งก็เอาออกเลย ก็ก็ให้สิทธิ์พวกเราต่อเลยเนาะ
ได้ได้ได้
ครับพี่
อืม
ครับผม